สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นี่เรามากินยำปูม้านะคะ แซ่บๆ สุดยอดมากเลยนะคะ อันนี้ซื้อมานะคะ ตัวละสิบบาท มา เรามากินกันเลย อืม น้ำจิ้มนี่แซ่บมาก นี่ อืม อืม ฟินมากเลยทุกคน แต่ว่าตัวเล็กไปหน่อย มันตัวละสิบบาทเองนะ อืม มาก เนื้อถั่วปู
น้ำจิ้มเขาแซ่บมาก